เกือบ จะส่งแน่เลยแหละ
ครับมาแล้ว กบยาง ห้า แอคชั่นสีดำครับ
ลงคอ
ยอด
อยู่ในลึกๆก็ดี
ตัวที่สองครับ กบยาง ห้า แอคชั่น สีดำครับ อันที่ใช้วันนี้คือ นิโตะคาริต้าครับ เพราะว่าวันนี้ป้อต้องอาศัย power lift เพราะว่าเราตีไกลบางครั้งเราใช้เหยื่อสีดำเนี่ยที่ปลามองเห็นได้ชัดเจนนะครับ คือเราต้องใช้อาศัย เซนส์คันที่จะกระตุกที่มือนะครับ ให้ตึ้งตึ้งตึ้งแล้วถึงเราจีจังหวะที่จะวัดได้ ตัวที่สองครับกบยาง ห้า แอคชั่น
พี่ต้องตีเข้าไปทางซ้ายอีกหน่อยนึง
ตีดู ไปหัวอีก เฮ้ยนั่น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 แทงไปแล้ว เห็นไหมนะสองตัวนะตามพี่อยู่นะน่ะ
เอาแล้ว โดนปะ เรียบร้อย
ไอตัวใหญ่ไปไหนแล้วนะหายไปเลย ยังอยู่อยู่อยู่
อ่า
ปล่อยย่อนหน่อยดิ หายไว้อยู่ปะเนี่ย <laughs> กบติดปาก
กบ กบใครวะ
อีกตัวไปไหนวะนะ
ก็ไม่หลุดไปแล้วมั้ง อ๋อละก็มึง
ไม่ใช่ไม่เอา
ตัวใหญ่เลยอ่ะ กบกบ
อยู่ตรงไหนวะ
ฮะ
อยู่ตรงไหนวะ
ตัวนึงนะ
เออ
อยู่แถวกิ่งไม้อ่ะ มันมีทั้งหมดสามตัวเมื่อกี้เนี้ยตัวใหญ่หายไปไหนไม่รู้น่ะ
ใครเอาปลดให้กูเนี่ย
เดินมานี่ได้ปะเดี๋ยวผมเดินไปก็ได้ เดินออกมาข้างนอกดิ
โอ้โหเหี้ยปลาไหล ใช่
ได้ปะ
ไม่ได้กระเด็นมานู่นตัวเบ้อเร่อเลย
ฮะ
ปลาไหล ดูดซวบเลย
ตัวใหญ่ปะ
ใหญ่
ตัวใหญ่ชอบกินนะ
อืม ไม่ติด
ทิ้งเลยเห็นปลาไหลทิ้งเลยอะ
ไม่ได้ทิ้ง
ฮะ
มันหล่น
เหรอ
เออจับได้ที่หล่นตรงเนี้ย ปลาไหลดูดซวบเลย ครั้งแรกเข้าไปในนี้ไงมันมีน้ำก็เสร็จแล้วดิ ปลาไหลอยู่ โอ้โห ไหล ไซโลครับ ยางห้าขั้น โลผ่านเลยครับเดี๋ยวจะให้ดูสถานการณ์ เป็นป่าครับ
สีดำ
โลกว่าสีดำครับสุดยอดกับยางห้าชั่นครับ
ไม่เอานี่มาครีมกดออกเลยแล้วก็รีบกดอีก
ตรงนี้ก็มี
ลองแรก
ลองแรกเลยโก้ลองนี้ ลองนู้นดิโก้ ลองนู้นลองนู้นแม่ต้องตีตรงนี้เหรอน่ะ มีน้ำปะล่ะ ไหนว่าลองไหน นู้นน่ะลองแรกเลย ไม่น่ามีใครอยู่
น่ะ ตัวน้อย
โอ้โหมีตัวใหญ่ตัวใหญ่ ทำไมอ่ะ
มันมีน้ำอยู่
ก็เกี่ยวแล้วมันแห้งติด แดง
อือหืออือหือ อือหือโดนกูแน่
นะ ยังไม่ต้อง ต้องเอามาใส่เข้าไปแล้วครับ ผมว่ามันจะเป็นโลเธอ
ไม่แน่หรอกเพราะว่ามันร่องแห้งมันก็ลงมันรวมรวมมาอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้โห โอ้ใหญ่ กบยาง ห้า แอคชั่นครับสีเขียว เต็มปากครับ
สีเหลือง
ดึงรวบไปเลย ต่อไปครับ จริงจริงนิ้วผมติดกับปากเลย
อันนี้ตาบอลสีเหรอคะสีเหลืองนะคะ
ต้องไปซื้อจากตรงไหนเนี่ยตรงนั้นบอก มาแล้วมือ ตัวน้อง เข้าเต็มคอ เต็มปากครับสีเขียว
สีเขียวปากเรียบ
เรียบ เห็นครับ กัดแล้ว โดดเห็นตัวเลยไอ้โก้ เออ
ตกปะวะ
โอ้
ตัว
อะไรอะฮะ
ตัว
ใหญ่มากตัวใหญ่ฮะ เชื่อกูแม่งตีไม่ตรงเมื่อกี้ปลาช่อนกูเห็นอยู่ ไอ้ทีแรกว่าปลาช่อน ปลา อืมแต่กูตรงเนี้ย ไม่เอาด้วย ไม่โดนไงแล้วโอ้โหยังไม่โดน พาวิ่งเลยสัตว์
โดนไหม
ไม่โดน เฮ้ย
โดนแต่หลุดหรือไง
มันเข้ามันเข้าไม่เต็มเบ็ดมันไม่ดีด้วยตัวเบ็ดไม่มีแล้วไงหมด ปลาไม่อยู่ล้อกัดเลยเฮีย ก็จะโดนตัวเบ็ดด้วยทำเมื่อกี้นะ โดนเป็นโดนเบ็ดเบ็ดยู่เลยเฮีย ใหญ่อยู่อ่ะ ครึ่งโลมีแน่อ่ะ โหแม่งแล้วแม่งกัดอยู่ที่ไอ้สัตว์ เทหายมาช่อนตัวเนี้ย มันจะมีตัวเดียวใช่ไหมโก้ เฮ้ยปลาไล่ ปลาไล่เธอ
เห็นแล้ว
ใช่ไหม
เอาไง
ส่งแบบลึกๆลึกๆ ลึกๆลึกๆไม่ใหญ่เท่าไหร่ กบยาง ห้า action ครับสีเขียว กินทุกสีครับ ครับนะครับ สีเขียวครับเต็มปาก สุดยอดครับกบยางห้า action สีเขียว